นี้จะเหยียบทางตะเวทถ้ากูไม่ได้ตัวมันกลับไป กูจะไม่กลับไปพบหน้าสมเด็จบิดากูไม่ได้ขาดไป
มาแล้วเหรอวะ ไอ้พวกหน้าตัวเมีย มึงฆ่าแม่กูตายหนทางของมึง
ตาม อะไรไม่ได้ต้องกลัว
คือต้องตายให้กูเองพร้อม
ไอเด็กมาไม่สิ้นกินน้ำนม วันนี้กูจะส่งมึงให้เป็นวิญญาณ ตามกระมังน้ำไป
แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ ลิเกตีกัน ไม่มีใครสู้องค์พานุวัฒน์ได้ เฮ้ย อินทิรามารับดอกไม้ถูกทำร้ายไปจากพี่อินทร ท่านผู้ชมครับตอนนี้องค์พานุวัฒน์ได้พาน้องสาวอินทิรามาหลบซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ ในถ้ำลึกแห่งนี้
อินทิราไหวไหม
โอ๊ย
ไหวไหมอินทิราอินทิราไหวไหม
ช่วยด้วย
อินทิรา
โอ๊ย
อินทิราไหวไหม
ช่วยด้วย ช่วยผมฉันด้วย
พี่อยู่ตรงนี้นะ อินทิรา
ผมฉันไม่ไหวแล้ว
เจ้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป พี่ไม่เหลือใครแล้วอินทิรา
น้ำ
นะ
น้ำ ข้าอยากดื่มน้ำขอน้ำหน่อย
อินทิรา
ขอน้ำหน่อย
อินทิราอินทิราอินทิราฟังพี่อินทิราอินทิรา ตั้งสติเอาไว้ คงสติให้มั่น รอพี่อยู่ตรงนี้ไม่นาน พี่จะไปหาน้ำและหาว่านยามารักษาตัวเจ้า รอพี่อยู่ตรงนี้ หากแม้พี่ไม่กลับมา อย่าไปไหนเป็นอันขาด
ท่านผู้ชมครับในขณะที่
โอ๊ย
อินทิรานั้นได้รอน้ำจากพี่ชายพานุวัฒน์ ความน่าอัศจรรย์ใจก็ปรากฏขึ้น
โอ๊ย
ในขณะนั้นเองสายธารน้ำก็ไหลผ่านสู่สายตาของเธอ ด้วยความหิวกระหาย อินทิรานางจึงได้ควักน้ำมาดื่มกินเพื่อชำระ ร่างกาย และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
อินทิราเจ้าเอ๋ย
ใครอ่ะ
เจ้าได้ยินเสียงข้าหรือไม่
นั่นเสียงใคร
ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย ผู้ดูแลถ้ำแห่งคำสาปนี้ บัดนี้ เจ้าได้พลัดหลงเข้ามา เจ้าจึงต้องคำสาปแห่งข้า อินทิรา น้ำที่เจ้าดื่มกิน คือน้ำเนรมิตที่ข้ามอบให้ แผลบนร่างกายของเจ้า มาลายหายไปสิ้น ใช่หรือไม่ อินทิรา
ข้าหายแล้ว ข้าหายแล้วจริงๆด้วย
นั่นเป็น
ข้าหายแล้ว
เพราะบุญญาเก่าเจ้า ยังมิถึงข้า แต่นับจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องเป็นผู้รับคำสาปแห่งข้า
ท่านพูดอะไร
อินทิรา เจ้าจะมิใช่ราชธิดาอีกต่อไป เจ้าจะกลายร่างเป็นหญิงที่อัปลักษณ์มีนามว่าดำดง
ท่านพูดอะไร
ข้าจะให้โอกาสเจ้าแก้คำสาปอาถรรพ์ จนถึงวันจันทคา โดยเจ้าต้องไปหาสองสิ่งมากุหลาบสีดำไว้ในกำมือ และบุคคลที่รักเจ้าจริงจุมพิธีหน้าผาก ก่อนกำหนดวันจันทคา เมื่อถึงวันนั้นเจ้ายังหามามิได้
เขาไม่เชื่อ
อินทิรา เจ้าจะกลายเป็นหินศิลาอยู่กับข้า ชั่วกับ ชั่วกัน
ช่วยด้วย
เมื่อได้ฟังปู่เจ้า เขาพูดสาบ มันมีบาปตามติดจิตฟุ้ง สาร หรือคำสาปอินพรหม ยมพบาล
ออกไป
เป็นตำนาน ชีวิตสาว เจ้า ทำ
ไม่เชื่อพี่หมดไม่นะไม่นะ เสียงใคร
ราชบุตรภานุวัฒน์ ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย นับบัดนี้ น้องสาวเจ้า ต้องอาถรรพ์คำสาปแห่งถ้ำนี้ ข้าจะให้โอก เจ้า มีเวลาช่วยน้อง ก่อนถึงวันจันทคา นั่นก็คือ เจ้าต้องหาสองสิ่งมาให้น้องเจ้า กุหลาบสีดำไว้ในกำมือ บุรุษที่รักน้องเจ้าจริง จุมพิษที่หน้าผากก่อนถึงวันจันทคา น้องเจ้าจึงจะหายจากกลายร่าง และกลับเป็นอินทิราดังเดิม หากครบกำหนดแล้วเจ้าหามามิได้ <laughs> น้องเจ้า จะอยู่กับข้าเป็นหินศิลาชั่วกาลปวสาน
ข้าจะทำเองข้าทำเอง อย่าทำอะไรน้องข้า ข้าจะหามาให้ ข้าต้องทำ เราต้องไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำ ไปเด็ดดอกกุหลาบสีดำด้วยกัน ขอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจ เมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา อินทิรา เยี่ยมธรณีปัตตภีพสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่อยากจะช่วยเธอไปกับข้า อินทิรา ก่อนคืนจันทรคราสพี่จะกลับมาอินทิรา
ท่านผู้ชมครับฉากนี้ พาท่านมาพบและสัมผัสกับนางร้ายไทยแลนด์